ดีค่ะ สวัสดีพี่ๆน้องๆทุกท่านนะคะ วันนี้ก็มาพบกับแนวทางนะคะ วันนี้มาพบกับแนวทางลาวพัฒนานะคะ กับยีนชาแนลนะคะ งวดวันที่แปดนะคะ เดือนสองหกสี่นะคะ แนวทางนะคะ แนวทาง หวยลาวนะคะ ลาวพัฒนานะคะ คลิปนี้ก็เป็นเพียงสูตรคำนวณตัวเลขเท่านั้นนะคะก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมกันด้วยนะคะ ไปชมตัวเด่นกันเลยจ้า วันนี้เด่น สูตรวัดใจนะคะ สูตรวัดใจเนาะ ตัวเด่นก็จะมีสองตัวนะคะ มีแปดกับเจ็ดนะคะ สำหรับเด่นแปดนะคะ ยีนจะเจาะให้เนาะสำหรับตัวเด่นสำหรับสายวิ่งสายรูดนะคะ เพื่อนๆที่ชื่นชอบนะคะ ก็เตรียมแคปหน้าจอที่จดใส่กระดาษไว้นะคะ ก็ชมเพื่อเป็นแนวทางนะคะ ผิดถูกยังไงก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะคะ ตัวเลขทุกตัวก็อาจมีเข้าบ้างหลุดบ้างเป็นเรื่องธรรมดาเนาะ นี่ยิงก็จะเจาะให้นะคะ แปดนะคะ มีแปดสี่นะคะ แปดสี่แล้วก็ แปดเจ็ดนะคะ แล้วก็แปดแปดแล้วก็แปดสามนะคะ ทุกอย่างทุกแนวต้องไปกลับนะคะ สำหรับเด่นเจ็ดเนาะ เจ็ดก็จะมีเจ็ดเจ็ดนะคะ เจ็ดศูนย์ เจ็ดแปดนะคะ ตัวนี้กับตัวนี้ก็ตัวเดียวกันเนาะ แล้วก็เจ็ดสี่นะคะ แปดคู่นะคะ ผิดถูกยังไงก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะคะ ขอโทษ ขอโทษขออภัยด้วยนะคะ กล้องไม่นิ่งอีกแล้ว ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ขอบคุณทุกการติดตาม แล้วก็ขอบคุณ ทุกคอมเมนต์ด้วยนะคะ ยินจะลองติ๊กติ๊กตัวที่ชอบเนาะ นี่นะคะ เพื่อนๆก็พิจารณาดูนะคะ ก็ชมเพื่อเป็นแนวทางนะคะ ชมเพื่อความบันเทิงเนาะ ผิดถูกยังไงก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะคะ ก่อนจะออกไปก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะกดติดตามและที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งนะคะสำหรับเพื่อนใหม่ที่ยังไม่ได้ติดตามเนาะ สำหรับเพื่อนเก่า เอฟ ซี เก่าก็ขอ กดไลค์นะคะ กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ยีนด้วยนะคะจะได้มาคำนวณ สูตรคำนวณตัวเลขบวกลบคูณหารให้พี่ๆน้องๆได้รับชมรับฟังกันต่อเนาะ สำหรับวันนี้ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะสุขภาพร่างกายแข็งแรง ร่ำๆรวยๆนะคะสวัสดีจ้า